สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในวันนี้นะคะมีเรื่องดีๆมาบอกเนาะปีใหม่แล้วปี 2566 นะคะจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่หน่อยหนึ่งนะคะสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะของคุณป้าหมอนะของพี่น้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจิ้มมานะคะ <laughs> นะคะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นเราต้องดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะเสื้อผ้าหน้าผมใหม่สักอย่างหนึ่งเพื่อเรียกโชคลาภพลังทางบวกต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะบอกว่าป้าหมอนะคะเพิ่มนะการบริการดูดวงนะคะด้วยไพ่พรหมญาณนะคะนะเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยนะคะและก็แม่นยำชัดเจาะลึกทุกเรื่องเหมือนกับไพ่ยิปซีเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ชัดเจนมากเพราะเหมาะกับชีวิตของเราไทยๆนั่นเองค่ะนะตอบโจทย์ในเรื่องอะไรล่ะสี่เรื่องหลักเลยนะคะตอบโจทย์ในเรื่องงานตอบโจทย์ในเรื่องของเงินตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพตอบโจทย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และเรื่องอื่นๆอย่างมหัศจรรย์นะคะอันนี้เปิดคริสตศักราชใหม่ปี 2566 นะคะปี 2023 นะคะโดยไพ่พรหมญาณนะคะพี่น้องค่ะนะเจาะลึกอดีตและอนาคตอย่างชัดเจนเนาะ ทัก ID ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะนะนี่นะคะไพ่พรหมญาณนั่นเองค่ะนะคะและป้าหมอก็จะลงคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะ ในชีวิตประจำวันให้กับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางด้วยไพ่พรหมญาณนะคะในโอกาสต่อไปตอนนี้ยังทำไม่ทันนะคะ แต่รับดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณศาสตร์ของไพ่พรหมญาณศาสตร์ของคนไทยที่เขียนด้วยคนไทยนะคะพี่น้องค่ะเนาะซึ่งมันแม่นเวอร์และก็ชัดเจนจริงๆป้าหมอทดลองทดสอบมาด้วยตนเองแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะยังไงแล้วสนใจทัก ID ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะ และเจอกันค่ะ